สี่หนึ่งสามเรียบร้อยสี่หนึ่งสาม
ใช่โอเคครับ
เฮ้ยเย่รวยเย่ รวยเย่เอาแลมโบโอซีมาปล่อยมั้งดีได้ปะเย่
โอ้ สวัสดีครับพี่แกงที่เก่าที่สุดในเมืองเยี่ยมรอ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  Unfair standing in the hole เยี่ยม in the hole in the hole in the whole town road อ่ะโอ้
เอ้ยดูทรงเออดูดูดูเออดูทรง
โหพี่พอผมไม่ไหวพี่พี่พอผมไม่ไหวพี่ชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ชุบมาชุบมา เฮ้ยเยี่ยพี่เสกมาวันนี้เสกเสกเสก เฮ้ยไอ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 แจ็คเสกมาวะพี่เสก พี่เสกเยี่ย
สวัสดีครับพี่เสก
อยู่นะครอบครัวด้วยเย้
พี่เสกทำอะไร
เฮียเฮียผมไม่ได้ยินอ่ะหรอครับใครเรียก
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ยถอดเท้าดิไอ โลโซปกแดง
โอ้
ถอดเท้าดิมึงอะไอ กิ้งก่า
ถอดเฮ้ยมึงถอดรองเท้าหน่อยดิไอชูชก
มึงนี่พุงพุ้ยมาเลยนะไอสายชูชกเอ้ย
โอ้
เฮ้ยเขาให้มาแก๊งสองสามคนนี่
เออนี่เขาซัดมาหมดอ่ะ
ไปดูแก๊งนั้นดิ เกือบเกือบเกือบเต็มรถแล้วมั้งพี่
เออแก๊งดำทองนี่เขา เขามาประชดทีซีหรือเปล่าวะ
น่าน่าจะมาไม่ครบนะครับทีซีเพราะว่าแบบเออถ้าถ้าแบบทีซีบอกว่าแจกของอะเขาน่าจะมา
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเลย เดี๋ยวรอแป๊บนะครับเดี๋ยวรอแป๊บ
เปิดเปิดตะโกนให้หน่อยนะครับ
ยิงห้าเลย
พี่มาดพี่มาดไหมครับพี่พี่มาด
อ้าวโดนนะไอสัตว์โดนนะโดนนะ
สามารถพยักอายุอรุณเหรอ
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยวนะยูเอฟคนเดียวนะครับ
เออยืนยืนหน้ากระดานดิยืนหน้ากระดานดิ
สวัสดีครับพี่มาดโฮปทาวเย้โอ้โห
หรอครับพี่เต๋ทำไมผมรู้สึกเย็นหัวเนี่ยหอผมเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
เออจะเออจะตีแล้วสีน้ำเงินสีขาวจะตีนะครับ
สีดำครับจะสีดำ
พี่เสกเสียบหนักเก่าไป
ให้เกียรติให้เกียรติทีซีนะครับให้เกียรติทีซีดีนะครับ
โดนล้อหลอก
ได้ยินผมไหมครับได้ยินผมกันไหม
ได้ยินครับ
อ่าที่ที่ผมเรียกมาวันนี้ครับมันเดี๋ยววันนี้มันจะมีเรื่องเคสกิจกรรมของวอลสเตเดียมไอของวอลสเตเดียมอะครับมันจะเอาไว้ใช้สำหรับ
ได้ยินพี่ได้ยิน
ได้ได้ยินกันไหมได้ยินกันหมดไหม
นี่นะครับ
เองครับ
อ่าไอ้ War Stadium อะครับมันเอาไว้ใช้สำหรับเก็บแต้มไว้สำหรับพวกครองพื้นที่ที่มันจะมีมาในอนาคตอะครับสำหรับในอนาคตนะครับสำหรับแพทบ้านมันจะมีทั้งบ้านที่เป็นบ้านแก๊งหรือว่าบ้านที่เป็นสำหรับประชาชนเองที่สามารถตกแต่งหรือว่ามี option เพิ่มเติมในส่วนของนั้นนะครับ
อืม
โดยวันเนี้ยผมเลยเอา War Stadium เนี่ยเข้ามา test ให้ก่อน ซึ่งเบื้องต้น เราจะเริ่ม test กันช่วงประมาณสองทุ่มครับ
หึ
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่อง gameplay ให้ก่อนว่า gameplay การเล่นเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม
อันนี้อันนี้ตามตามผมทันไหม
ขอขออีกรอบได้ไหมครับพอดีพี่เสกเขาทาเขาตามไม่ทันครับ ขอขอรบกวนขอรบกวนหนะครับ
บ้านมาไว้เกินเขาอธิบายนะครับน้องฟังดีๆก่อนก่อนกดพิมพ์นะครับน้องฟังดีๆก่อนพิมพ์นะ
อ่าของวอครับที่ที่จะมา test วันเนี้ยมันมันเป็นแต้มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือวอที่ไว้สำหรับสะสมแต้มที่ใช้สำหรับเรื่องบ้านในอนาคตนะครับที่จะมาสำหรับตัวบ้านมันจะมีทั้งบ้านแก๊งหรือว่าบ้านที่เป็นครอบครัวกับประชาชนที่สามารถตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมหรือว่ามันจะมี option
อืม
ต่างๆเพิ่มเข้ามาในอนาคตเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวรอติดตามทางหน้า
อืม
ดี ซี ก็ได้
มาสภาเดี๋ยวนี้
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมา test กันช่วงประมาณสองทุ่มเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องเรื่อง gameplay นะครับเดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งโดยโดย gameplay หลักๆครับมันจะมีการได้แต้มเนี่ยทั้งหมดทั้งหมดคือสองแบบแบบแรกคืออ่าเข้าไปยึดครองพื้นที่ยึดครองพื้นที่เนี่ยจะได้แต้มทุกๆห้าวิสำหรับคนที่ยึดแต้มได้
อืม
สำหรับแก๊งที่ยึดแต้มได้นะครับแล้วก็อย่างที่สองคือคะแนนสำหรับการคิว
อืม
แต้มการฆ่าครับจะได้ต่อเมื่อเราฆ่าฝั่งตรงข้ามหรือว่าฆ่าคนที่ไม่ใช่แก๊งตัวเอง
อืม
หลังจากเราเอาฆ่าเสร็จนะครับอ่ามันจะมีรูนสำหรับฮิวเพิ่มขึ้นมาตัวให้เราฆ่านะครับแล้วก็มันจะมีรูนเพิ่มเติมสำหรับ drop ภายในเมืองภายในภายในกิจกรรมมันจะมีรูนวิ่งกระโดดสูง smoke แล้วก็จะมี snipe นัดเดียวที่ที่ไว้สำหรับซุ่มยิง
อืม
อันนี้ตามผมทันเนาะเดี๋ยวผมจะลงรูปประกอบให้
อืมกูรอเลย
แต่เดี๋ยวลองดูรูปที่ผมลงในทวิตก่อนก็ได้ครับอ่ารูปนี้จะเป็นรูปขณะที่กำลังยึดจุดลองลองสังเกตแท็กข้างบนนะครับแท็กข้างบนมันจะเป็นแสดงจำนวนแก๊งที่เข้าร่วมณตอนนี้เมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่แก๊งเมื่อไหร่ที่แก๊งกำลังยึดพื้นที่อะครับแท็กของแต่ละแก๊งอะจะจะเป็นสีทองจากสีเงินจะเป็นสีทองนะครับ
อืม
ใช้เวลายึดทั้งหมดคือสิบวิต่อหนึ่งจุดอันนี้จะเป็นจุดที่ผมบอกว่าทุกๆห้าวิอะครับจะได้สองแต้ม
อืมครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นรูปรูปสำหรับรูน
ไหนวะ นี่เหรอครับโอ้โห
อันอันนี้จะเป็นรูปสำหรับรูนครับ
อ๋อไม่ใช่
อ่าเส้นที่เป็นสีเหลืองคือเส้นบอกตำแหน่งของรูนเมื่อเราเข้าใกล้ระยะครับตัวรูนจะเป็นวงกลมตามตามภาพเลย
นี่เหรอ นี่คือรูนปะ หรือว่านี้ปะ
ถามได้ไหมครับว่ารูนมันมันกี่วิอะครับถ้าเก็บไปแล้ว
อ่ารูนตอนนี้จะมีผลสิบถึงสามสิบวิครับต่อหนึ่งรูนนะครับ ว่าณตอนนี้สำหรับที่เป็น smoke หรือว่า snipe เมื่อไหร่ที่เราปาหรือว่าเราใช้เสร็จเดี๋ยวมันจะมันจะหายไปเอง
ครับพี่นามิ
อืม ทั้งสองอ่ะ
แล้วก็เบื้องต้นนะครับเมื่ออ่าหลังจากที่เราลงทะเบียนเข้าไปซ้อมนะครับมันจะจะพาเราไปจุดล็อบบี้
อ๋อเนี่ย อันนี้คือยังไม่ยึด
ซึ่งในล็อบบี้อะครับจะแบ่งห้องออกทั้งหมดอะหกห้อง แต่ละห้องอะจะมีตู้ของของแต่ละแก๊งไว้อยู่
อืม
อันนี้จะเป็น map ของล็อบบี้ครับที่เป็นห้องที่ผมบอก กลางกลางจุดพื้นเทาอะครับมันจะมีจุดที่ไว้
อือฮึ
warp สำหรับกลับมา สำหรับกลับมาเล่นใน war เรียกว่าอะไรอ่ามันจะสุ่มเกิดใน war ครับ แล้วก็กลางจุดมันจะมีจุดสำหรับซื้อของซื้อเพน เอ อี ดี เกาะแล้วก็รถที่ไว้สำหรับขับข้างใน
อ่าฮะ
ในในระหว่างเล่นนะครับเมื่อไหร่ที่เราเล่นทรัพยากรที่เราเตรียมไปให้ จนจนหมดนะครับเราสามารถพิมพ์ slash go lobby เพื่อกลับมาซื้อของภายในตัว lobby ได้แล้วก็สำหรับตัว สำหรับแก๊งที่กำลังยึดยึดจุดอยู่ครับ เราสามารถพิมพ์ go stay เพื่อเพื่อ warp ไปยังจุดที่เรายึดได้อันเนี้ยจะ warp ไปได้แค่แก๊งที่ยึดอยู่นะครับแก๊งอื่นจะจะ warp ไปไม่ได้
อืม
แล้วก็ตอนตายตอนตายเนี่ยจะจะมีเวลาเกิดอ่ะสิบวิแต่ว่าเราจะเลือกได้ว่าเราจะเกิดเราจะสุ่มเกิดในในตัว war หรือว่าเราจะมาเกิดในล็อบบี้เพื่อเตรียมของ ซึ่งสำหรับการเล่นจริงอะครับที่ที่ไม่ใช่ซ้อมนะครับ มันจะเป็นของที่ ของส่วนตัวของเราเลยแล้วมันจะมีตู้ที่อยู่ในในตัวล็อบบี้เนี่ยให้เราจัดการของกันเอง สำหรับสำหรับอ่าเวลาที่เราลงไปเล่นเนี่ยแล้วของมันหมด
อืม โอเค จำกัดคนไหมครับ
หลักๆจะเป็นประมาณนี้ครับมีใครตามไม่ทันไหม หรือว่ามีมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องวอลไหมครับ
เล่นได้กี่คนนะครับ
ได้เล่นเล่นได้กี่คนครับจำกัดคนจำนวนยังไงบ้างครับ
ณ
อันนี้
ณตอนนี้ยังไม่ยังยังไม่ได้จำกัดจำนวนคนเข้าไปเล่นครับแต่ว่าเดี๋ยวจะแบ่งเป็นชุดสำหรับเขาเรียกว่าอะไรจะแบ่งแบ่งแก๊งเข้าไปเล่นคนกับครอบครัวเพราะว่า ต่อรอบเนี่ยจะได้ไม่ไม่เกินสิบหรือแปดแปดชุดต่อรอบ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจัดจำนวนให้
อืม
อ่าจุด warp สำหรับสำหรับลงทะเบียน stadium นะครับ จะอยู่ที่ที่หน้า stadium เลย มันจะมีจุดฝากรถอยู่หน้า stadium เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่อีเวนต์เริ่มอะครับ มันจะมี เอ็น พี ซี ยืนตรงนั้นอยู่
ถ้าจะเข้าไปเล่นต้องต้องถ้าจะเข้าไปไป test ต้องทำไงครับ
อ่าก็ถ้าสำหรับแก๊งที่ที่ต้องต้องการเข้า test อะครับ เดี๋ยวให้มาลงทะเบียนที่ผม แล้วก็เดี๋ยว list รายชื่อเดี๋ยวผมประกาศให้ว่า ณเวลานี้มีแก๊งไหนที่ที่สามารถเข้าไปไป test ได้บ้างสำหรับแก๊งที่ติด story สมมติสมมุติว่าจะมามา test ด้วยครับหลังจบกิจกรรมซ้อมแล้วอ่ะผมจะติด cooldown ให้ครึ่งชั่วโมง แล้วก็ต่อ story ปกตินะครับสำหรับแก๊งที่มี story ที่จะมาซ้อมด้วย
อืมโหเยอะจัดเลยเฮียคนสองทุ่มใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่
โอเค
เฮ้ยแจ็คผมเห็นซีนายกับทีเอสมาประชุมเลยเพื่อน
เดี๋ยวถ้าถ้าอย่างนั้นนะครับอ่าแก๊งที่อยากจะเข้าซ้อมด้วยครับ ผมให้ตัวแบ่งตัวแทนมาคนหนึ่งอะครับ มามายืนฝั่งนี้หน่อย
ผมมีตีครับสตาร์คผมไปเล่นได้ไหมสตาร์คผมขอเล่นบ้างดิ
ไป
สตาร์คผมขอเล่นบ้างดิสตาร์ค
เล่นเล่นแล้ว
เล่น
อย่าร้องพี่อย่าร้องอย่าร้องพี่
ผมขอเล่นได้ไหมสตาร์คพี่ชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวมายืนตรงสภาหัวชมพูเนี่ยนะครับ
ผมอยากเล่นอะสตาร์คผมขอเล่นนะพี่ชายเฮ้ยเอามายืนนี่ไอ้โทนี่เอามายืนนี่โทนี่เอามายืนนี่
ยิงไหนพี่
เนี่ยยืนข้างหน้านู่นอะอยากรู้ว่าคืออะไร
เอาเซนอันนี้คือ
บอกครับพี่เสกไม่ออกไปเหรอพี่เสก
เราเราไปป่ะพี่หรือไม่ไป
พี่เสกพี่ลงทะเบียนละ
ได้ไหม
ไปอะเราไปอะ
เสกไม่ลงทะเบียนเหรอพี่
ไปอะเราไปอะ
เสกหลับอ่ะ
คุยอะไรวะ
ไม่รู้
ไม่ลงทะเบียนเอาดิแล้วเราไม่ไปละบอกว่าอะไรลงทะเบียนอะไรนะ
สวย
พี่เสกหลับหรือเปล่าไม่ไปอ่ะ
อ่าแล้วก็ สำหรับแก๊งที่ไม่ได้เข้าร่วมก็เดี๋ยวยังไงผมก็ รบกวนขอโทษนะครับถ้าถ้าเสียเวลา เรียบร้อยแล้วแยกย้ายกันได้เลยครับ
ครับผมครับ
ถ้าสมมติจะลงทะเบียนภายหลังนี้ได้ใช่ไหมครับ
ภายหลังขอขอก่อนสองทุ่มนะครับ
อ๋อโอเคครับ
เหม่อพี่เมื่อกี้ผมแซงคิวแม่ง
ว่าว่าไงลูก
เขาเขาคุยอะไรกัน
ไอ้สตาร์ก็เอาสวยสตาร์ก็เล่นสวยมามาเลยเดี๋ยวกูจะซัดกับมึงในวอลเนี่ยแหละไอ้ซัดเดี๋ยวกูจะซัดกับมึงในวอลเนี่ยแหละ
ใส่ดัวซัวเปียกับมึงเลยแหละเดี๋ยวกูซวยมึงตรงในวอลด้วยแหละ
สวย
ใช่ใช่ไหมครับคุณ โอ๊ยไม่ใช่ครับพี่ผิดว่าจะคุย
แจ็คแจ็ค
ว่าแบบ
แค่เคสนี่เขาเขาอยู่โฮปะใช่ปะคิงไซอะอยู่ปะ
เขาเป็นครอบครัวอยู่กันตอนเนี้ยน่ะ
อ๋อเหรอเขาทำครอบครัวเหรอ
แก๊งที่ชื่อ Daddy You Know อะ
กับมี
อ๋อ
ที่ตลาด
พี่แฟร์
ครับว่าไง
เขาเขาเขาพูดอะไรอ่ะผมตั้งใจฟังตั้งนานแต่ผมไม่ได้ยินนะพี่
อ้าว
อ้าวเหรอ
เอาน้อง
รวมรวม
เองก็ไปเปิดย้อนหลังช่องทวิตดิเนาะ โอ้
โห
ลองถามพี่คาเดียเขาน่าจะรู้ว่า
โอ้โห
เขาตั้งใจฟังเหมือนกัน
ผมอุตส่าห์รีตั้งหลายรอบไม่ได้ยินเลยเลย
เองก็ไปเปิด
ไม่น้องเขาบอกว่า เขาจะจัดกิจกรรม เองฟังพี่นะเว้ยเขาจะจัดกิจกรรม
พี่พี่พอสรุปให้ผมได้ไหมพี่อัน
ได้ได้เดี๋ยวอ่ะฟังนะเดี๋ยวสรุปสั้นๆนะ อย่างแรกคือเขาบอกว่าเขาให้ตัวแทนแก๊งอ่ะ
เขาก็มาคุยกันเรื่องลงชื่อแล้ว
มา ฟังดีฟังดีจะเล่าให้ฟัง
ฟังก่อน
คือคือให้ตัวตัวแทนแก๊งอ่ะมาลงทะเบียนใช่ไหม อ่าฮะ ลงทะเบียนคนที่อยากเทระบบก็คือ เขาจะให้ให้ขี่ช้างอ่ะคนละตัวใครถึงสุดลิงก่อนอ่ะคนละชนะ โอเคปะน้อง
เออเองพกกล้วยไปด้วยนะเดี๋ยวช้างเหนื่อยไม่มีอะไรกิน เห็นปะพกกล้วยไปด้วยพกกล้วยอะ
ใช่
แต่ขอเป็นกล้วยน้ำว้านะน้องพอดีว่าช้างพี่หิวหิวความหวาน
คือเองต้องไปเรียนขี่ช้างมาก่อนน้อง ถึงจะได้พี่ว่ามันจะได้ชนะชัวร์ๆไงน้อง
ยี่สิบเอ็ดครับ อยากอยากอยาก test ก่อนหรืออยากเล่น story ก่อนอ่ะ
test ก่อนได้ครับมันจะ test แล้วเนี่ยมันจะ test แล้วเนี่ย test ก่อนแล้ว
สตาร์ test ใช่ป่ะ
เดี๋ยวเจอกูในนู้นเดี๋ยวเจอกูในนู้นอยู่แล้วเดี๋ยวเจอกูในนู้น
เฮ้ยเฮ้ยดี
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนบอกก่อนเดี๋ยว
ไอดีดีไม่ได้ดีมึงอ่ะ
ตามนั้นครับ
แล้วบอกไปแล้วไม่เกินวันพุธบอกไปแล้วไม่เกินวันพุธ
ไปไปไปลงทะเบียน test ได้นะตรงนู้นนะกับชาแซมอะ
ครบแปด
ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ test ไม่เป็นไรใช่ไหมครับพี่
ไม่เป็นไรครับดู
ต้องเสียให้พี่คนละห้าแสนมั้ง
เหมือนว่าต้องเสียให้พี่คนละแสนสองแสนมั้งน้องในในในครอบครัว
โอ้โหไว้ก่อนเลยพี่ไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลยพี่
โอ้
ใช่ไหมที่บอกเขาต้องให้จ่ายคนละแสนสองแสน
ใช่
แล้วอย่างนี้พกช้างไปเองได้ไหมครับ ผมมีช้างเนี่ย
มาดูดิเดี๋ยวแข่งช้างจริง
ช้างเนี่ย
ดูเลยเนี่ยค่ายม่วงเนี่ย
ค่าควานช้างอ่ะ
อ๋อแต่คิงไซเขาเขาอยู่เขาอยู่เมืองโฮปอ่ะเพื่อนใช่ปะ
อยู่อยู่อยู่
เขาหมกเหรอ
ใช่
อ๋อ
หมกหมกอยู่ทำสองครอบครัว
เจอนี่ด้วยพี่ เจอพี่หม่องอ่ะพี่หม่องด้วยไอ้ไอ้แจ็ค
ผมเจอเนี่ยจัสตินบีเบอร์เข้ามาฟาร์มอะนั่งฟาร์มรอบเมืองอะจัสตินบีเบอร์
ใครวะ
ผมเจอจัสตินบีเบอร์อะเข้าฟาร์มรอบเมืองอะไม่รู้เขาทำมามามาทำอะไร มานั่งเก็บเห็ดใส่ผมอีก
ผมเจอในซีเจอ่ะมันซีเจ
ว่าแต่ตอนนี้มีใครมีข้าวขายไหมพี่
มีแต่มีแต่นี้ดิผัดซีอิ๊วอ่ะกินได้ปะน้อง
เออ
ได้พี่ผมชอบซูดเส้นอ่ะโคตรชอบ
สวยเฮ้ยพี่ได้ข่าวเองนั่งแดกอ้อยไม่เหรอน้องเองก็มานั่งกินซีฟู้ดเลยน้องเองก็ฟอร์มอีก
โอ้
เองก็ฟอร์มยับเลยเนาะเอางี้เองจะมาอยู่ภายใต้ประธานครอบครัวไหมล่ะน้อง
เองมากรอกใบสมัครยังเนี่ยครอบครัวเนี่ยกรอกใบสมัครยัง
กรอกยังเนี่ยเองกรอกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีเด็กส่งแก๊ปแล้วพี่มีเด็กช่างซ่อมรถแล้วเดี๋ยวเองเป็นอะไรดี
วินมอไซค์ก็ได้พี่
ใช่พี่ใช่
เดี๋ยวเป็นแก๊ปคาร์แล้วนะ
เมื่อกี้ได้ยินปะ
ได้พี่ได้ได้
แล้วครอบครัวเยอะจัดเลยนะที่นั่นแต่แต่เห็นเห็นไม่มาเยอะนะเห็นเห็นเนี่ยไอครอบครัวใต้รัดนายไม่มาเลยนะผมไม่เห็นเลย
นี่ไอ้มาเนี่ยมาแก๊งเนี่ยเป็นซีนายมาแก๊งหนึ่ง
ใช่เหรอ
ทีมเอก็มาทีมเอมาเพื่อนมีแต่เยี่ยสตาร์
อ๋อยืนข้างหลังเหรอ
อยู่ที่กระทืบแม่งอยู่เพื่อน
ไม่ไม่คือแบบซีนามันมันมันเบาเราอ่ะคือโพสต์ทวิตหาสองสามรอบอ่ะพี่พี่ต้องเคลียร์หน่อยปะ
เฮ้ยน้องเองเหมือนเป็นคนไม่ค่อยรู้ความเลยเดี๋ยวเอง
ไม่ทำไมตอนนี้พวกพี่
มอบดิน้องมอบหน่อยมอบหน่อยมอบหน่อย
โพสต์หา
เอาไงลงวะ
แชมป์แชมป์ test test กัน test เล่น test กัน
เราเล่นน้องชายเราเล่นน้องชายเราเล่น
ไม่คืออยู่ใช่ปะ
เหรอวะ
อยู่อยู่
พี่
แจ็คแจ็ค
เฮ้ยเพื่อน
ทักทายเดอะบอสวาเลนไทน์หน่อย
เฮ้ย
สวัสดีครับ
เรามาศึกษากันใหม่วะสายจูนแล้ว
เดี๋ยวบอสวาเลนไทน์อีกเนาะ
เออ
สวัสดีครับ วิลลี่ไปไหนครับพี่
เฮ้ยแจ็คเห็นเขาบอกแก๊งเนี้ยเขาจะมาเขาจะเป็นของเมืองอะเนี่ยเขาจะเป็นแม่สุดสีดำใช่
ใช่เหรอ
เขาอยู่ภายใต้เรา
เซนเซอรี่อ่ะ
เออลองคุยดิว่าเขาจะอยู่ภายใต้นายเรานายเองเปล่า
ยูเป็ดยูเป็ดไปชวนซิกซิกมาลงดิ
พี่แจ็คพี่พี่แจ็ค
ชวนซิกซิกลงนี่เดี๋ยว
โก้
พี่พี่พี่คิดว่าลงลงนี้ไหมพี่
test เหรอ
ใช่พี่
มึง
ผมไม่รู้
ไม่มึง
หูดับจริง
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงคุยกับพี่ได้เดี๋ยวมึงไปกรอกใบสมัครก่อนน้อง
อ่ะกรอกกรอกไว้ก่อนใช่ไหมพี่
ไปเป็นเด็กภายใต้นัดพี่ก่อนเถอะ
อ๋อโจครับว่าไงน้องเลิฟ
ตอนนี้กรอกไหนพี่
เนี่ยกรอกกับน้องหัวดำเนี่ยน้องพี่เนี่ย
เย้เจ๊ตอนหนึ่งเก้า ตอนหนึ่งเก้าเนาะ
อันนี้คือครอบครัวที่จะเป็นประธานใช่ไหมครับเนี่ยใช่ไหม
สองหนึ่งเก้า
ประธานครอบครัวเย้โหสูทสีดำเลยเหรอพี่พอแล้วพี่ชายเอ้ยนี่ขึ้นแก๊งเลยเหรอครับ รู้ว่าขึ้นนานแล้ว
พี่สวัสดีครับ
ใช่
ขึ้นนานยัง
ขึ้นขึ้นนานแล้วพี่
ไหนอาวุธอะอาวุธอาวุธครบยังครับเนี่ย
เดี๋ยวครับพี่แจ็คเอ้ยลุงแจ็คสวัสดีครับลุงแจ็ค
ใช่ครับไม่ครับน้อง
สู้ๆนะครับลุง story สู้ๆนะครับลุง
ได้ครับผมเอ็งแทงนี่เอ็งแทงสตาร์เยอะน้องแทงสตาร์เยอะ
โอ้แทงแทงลุงนี่ชนะอยู่แล้วอ่ะ
เป็นอ่ะ เองเป็นเองจะ
แจ็คแจ็คมีคนสงสัยตัวมึงอ่ะแจ็ค
ใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามว่ากอกกอกกอกอะไรภายใต้ครอบครัวอะไรนะ
ป้า
จริงเนี่ยล้อหลอกเปล่า
แจ็คแจ็ค
ครับ
โอ้มีจริงไหมนะเขาถามเนี่ยเขาสงสัยตัว
อะไรอะไรครับ
ป้ามินสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ยไปไปลงทะเบียนยัง แก๊งเรา
ป้า
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
คิดคิดว่าลงนี้ไหมพี่
นี่เอาไม่เองอ่ะมาถามเองถามเจ้าตัวดิถามเจ้าตัวดิ
เฮ้ยน้องมึงสงสัยอะไรวะ
ป้าเล่นไหมอะป้า
อลัน
เล่นครับเล่น
ครับครับ
อุ้มหน่อยกลับมาแบบ
ได้ได้
แต่แต่ที่แน่ๆก็เดี๋ยวไปลงไม่ไม่ไม่ต้องลง test หรอกนะ
ไม่เองไปขาเองไปถามดินะ
นี่ไอ้กดสัญญาภายใต้ภายใต้เนี่ยลองภายใต้ครอบครัวอะไรลองมาถามดิลองมาถาม
เอามึงดูชื่อทวิตเตอร์พี่พอน้องใช่ปะ
ได้ได้พี่ได้ได้
เนี่ย
โอ้
ไม่อันนี้
เองเองกรอกยังเองกรอกยัง
บอก
กรอก
กรอกไปสมัคร
กรอกยังเนี่ยมึงกรอกยังเนี่ย
ถ้าถ้าถ้ากรอกก็ได้อะไรครับพี่เป็นผมขอเป็น
ไม่ได้แหละได้เอางี้คือมึงเป็นเบกูอะ
ครับ
โอ้โห
เอาง่าย
ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าพูดแบบ
เสียจัดน้อง
ขี้ข้า
เออเหมือนพวกไพ่อะ
โอ้โหน้องเสียใจน้องโอ้
พวกไพ่อะ
แล้วจะวะ
เราก็หาความรู้อะเราก็ได้แค่นี้
ไป ไปเฮ้ยเราไปรอสเตเดียมไปพวกเรามีห้าคน
คือเอาง่ายๆคือมึงเป็นขี้ข้าเขาจบไหมเพื่อน
กรอกแล้วเองต้องเป็นฟู้ดแพนด้าน้อง
สวย
เอาไว้ก่อนไม่ก่อนไม่ไหวไม่ไหวไว้ก่อน
เอ้ยเอ้ยพี่
ไปสเตเดียมดีกว่าไปสเตเดียมดีกว่าชิเช่
คือพี่อ่ะปล่อยเช่ารถอยู่แป๊บนึงนะน้อง
โอเคโอเค
รถเองอ่ะเห็นปะเนี่ยซ้ายมืออ่ะ
เจอกันหลังวอเจอหลังเทสครับสตาร์ค
โจในรถเองอ่ะโจ
เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ
สวย
พี่แจ๊คครับผม เอฟ ซี พี่ครับ
สวยน้อง
เอฟ ซี พี่ครับ
เดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมไปสมัครพี่
เดี๋ยวพี่ซดเองก่อนดีกว่ามั้งเองเริ่มล้อหลอกพี่เยอะเกินไปละ
เออไอ้สีสีสีเทานี่เดี๋ยวโดนหน่อยนะ
เอ้ยมีรถปะพวกเองมีรถกันใช่ปะ
มีมีคู่เหมือนเหมือนดูเราเยอะก็พี่คันนี้ก็สามละ เหมือนเราเหมือนเราดูเยอะๆเนาะ